คนที่อยู่ทางภาคใต้ทุกๆท่าน มีทางรอด มีทางปลอดภัย หรือเรียกให้กว่านั้นคือก็มีความสุข มีทางรอด มีทางปลอดภัยแล้วก็มีความสุข ขอให้คนที่ต้องละจากโลกเพราะมหาอุทกภัยนี้ ไปดี ขอให้คนทั้งหลายที่ยังมีชีวิตละจากยังไม่ละจากโลก รอดปลอดภัยเท่าที่เป็นไปได้ ขอให้ทีมกู้ภัยก็มีสวัสดี มีความสุขเช่นเดียวกันนะเจริญพรยามเช้าทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพระไตรปิฎกยามเช้า รายการพูดคุยถามตอบเรื่องธรรมะที่ลึกซึ้งเข้าใจง่ายและก็ปรับใช้ได้ทันทีนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน อี พี ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม แล้ว หกพันเจ็ดร้อย แล้วนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม เนาะ วันนี้เราคุยกันในเรื่องที่ว่าผู้นำที่แท้จริงต้องพึ่งพาตัวเองได้ เจริญพรทุกท่านครับ
กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ทุกรูปที่มาฟังในห้องนี้นะครับอรุณสวัสดิ์ moderator และพี่น้องทุกท่านนะครับเช้าวันนี้กรุงเทพอากาศเย็นนะครับฟ้าเริ่มใสขึ้นนะครับแต่ พี เอ็ม ก็ยังอยู่นะพวกเราเชิญชวนพวกเรายกการ์ดนะครับดูแลทั้งตัวเราแล้วก็ทุกๆท่านนะครับไม่มีคำถามค้างเลยนะครับพวกเราเวลาฟังแล้วแล้วตกผลึกอะไรก็เชิญชวนถามเข้ามาได้เลยนะครับหลวงพี่ผมทางผมหน้าจอดำอยู่นะครับจะเสียงได้ยินครับ
เสียงได้ยินแต่หน้าจอดำเหรอ โอเคอื่น
ของใหม่หน้าจอไม่ดำนะคะ หน้าจอปกติใน
ปกติใช่ไหม
TikTok
โอเค เช็คใน
ใช่
เช็คใน อ่า ทุกท่านเช็คให้หน่อยละกันว่า ไอ้หน้าจอมันปกติดีไหม ถ้าปกติดีก็แปลว่า เราจะได้รู้ว่ามันเป็นปก มันปกติดีแค่นั้นเองครับ คุณแม่ลองพูดอีกทีนึงได้ไหม เสียงปกตินะ โอเค ทุกคนปกติดีครับพี่ผัก
ค่ะ
ได้พระอาจจะต้องอัพ ไม่มั่นใจต้องอัปเดตแอปไหม
เอ่อหลวงพี่ยังไม่ได้เปิดไลฟ์หลวงพี่ยังไม่ได้เปิดไลฟ์ใน ไลน์ Open Chat นะคะ
ได้ครับ เอ๊ะ ทำไมมันเสียงไม่เข้าเลยแป๊บนึง คุณแม่ลองพูดอีกทีได้ไหมครับ
ได้ค่ะ Test หนึ่งสองสามสวัสดีสมาชิกผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ
ทาง TikTok ได้ยินปกตินะครับ งั้นเราจะเริ่มไปกันต่อเลยนะครับ โอเคครับ นะ โอเค หน้าจอปกติ เสียงปกตินะครับ โอเค อ่า ได้ครับ จบแล้วครับ โอเค โอเค ได้ครับ วันนี้เรามาคุยกันในหัวข้อดีกว่า นะวันนี้โอเค ถ้าวันนี้ทุกอย่าง คลีนเนาะครับ พอเราเวลามันไลฟ์ใส่หลายช่องทางนะ ต้องบอกอย่างนี้เวลามันไลฟ์ลงหลายช่องทางมันชอบมีปัญหาที่เรา uncontrollable ชีวิตจริงก็อย่างนี้แหละ ชีวิตจริงหลายๆครั้งที่เราตั้งใจทำดีโดยเฉพาะเวลาเราต้องโฟกัสหลายด้าน มันก็จะมีเรื่องที่ เราต้องเหลือ room นะ room of mistakes นึกออกไหม ต้องเราจะต้อง room of mistake เราต้องเหลือให้ตัวเองอะเราต้องเหลือให้ความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้ คนส่วนใหญ่ที่เครียดจริงๆ เพราะว่ามีความคาดหวังว่ามันไม่ควรจะผิดพลาด ซึ่งอันนั้นแหละคือปัญหาใหญ่ของคนส่วนใหญ่นะ แต่ถ้าเราเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอนุญาตฮะให้มันผิดพลาดได้ อนุญาตให้มัน ไม่ลงตัวได้ อนุญาต ให้มันเบาสบายได้ สิ่งที่มันตามมาคือ เราก็จะเข้าใจครับว่า เออ มันก็ปกติที่มันจะผิดพลาดนะ มันก็ปกติที่ มันจะ ใช้คำว่า เอ่อ มันจะไม่ ไม่ ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถทำแบบนั้นได้ครับ เราก็จะวางใจได้ เราก็จะวางใจได้กับทุกๆเรื่อง เหมือนกันเลยนะครับ เอาล่ะครับ วันนี้เมื่อวานเราคุยเรื่องอรหังไปแล้ว คือผู้ที่ เขาเรียกว่า ไกลจากกิเลส เอ่อ อรหังนะ อรหังคือ นะครับ ต่อไปสัมมาสัมพุทโธครับ สัมมาสัมพุทโธงั้น นะ เอ่อ อรหังคือ มันคือการที่ตัวเราเองก็พึ่งพาแล้วก็รู้ตัวเองได้ ต่อไปสัมมาสัมพุทโธอ่ะ คืออะไร เอ่อ หลายคนอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย คุ้นไหมนะ สัมมาสัมพุทโธแปลว่าอะไร เออ สัมมาสัมพุทโธ เออ เขาเรียกว่าถ้าอันแรกคือผู้ที่ชนะใจตนเอง อันเกิดจากความมี integrity ไกลจากกิเลสสามารถฆ่าข้าศึกไม่มีที่ลับ สัมมาสัมพุทโธคือผู้ที่ตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เอง หรือถ้าอธิบายย้อนกลับมาก็กลายเป็นว่า เป็นคนที่ ในยามวิกฤตเราพึ่งพาตัวเองได้ และเรา สามารถกล้าบุกเบิก กล้าลุย การตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เอง จริงๆแล้ว ถ้าเป็นเรื่องเล่าให้เราได้เห็นภาพ มันคงเป็นอย่างนี้ คงเป็นว่า บุคคลใดบุคคลหนึ่งครับ ที่ เขาว่าตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองคือการโฟกัสที่ตัวเองแล้วนำตัวเองไปดีได้โดยไม่โดยแม้ไม่มีใครฉันก็ยังมีหลักการให้ตัวเอง โดยแม้เลยนะครับแม้ไม่มีใครฉันก็สามารถมีหลักการให้ตนเองได้ เป็นผู้นำที่เป็นต้นแบบแล้วไม่พอ แต่ก็กลับกลายเป็นว่า สามารถนำตนเองไปดีได้อย่างแท้จริง ทีนี้มันเกี่ยวข้องอะไรกับเราฮะ ทุกวันนี้ เราเป็นผู้นำตนเองนะ เมื่อมองกลับมาจริงอะ พฤติกรรมของเรามัน นำตัวเองได้จริงๆหรือยัง เป็นคำถามง่ายๆเลยนะ พฤติกรรมของเรา นำตัวเองได้จริงๆหรือยัง พฤติกรรมของเรา อืม เป็นผู้นำให้ตัวเองและคนอื่นได้จริงๆหรือยัง นี่คือเรื่องใหญ่นะ เออ พฤติกรรมของเราอะครับ เป็นผู้นำไหม ถ้าวันนี้คนอื่นมาเห็นเราอะ พฤติกรรมที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ นำตัวเอง เป็นที่พึ่งให้ได้ไหม พฤติกรรมพวกเราเนี่ย ถามเรื่องนี้เพราะว่าหลายคนน่ะ นำตัวเองไปดียังยากเลย การจะนำผู้อื่นมันจึงเป็นเรื่องที่ ไม่ง่ายเสียนี่กระไร อยากให้ ทุกคนน่ะ เราสามารถนำตัวเองและนำคนอื่นได้โดยดี ไม่จำเป็น ต้องไปนั่งรอคอยใคร แต่เรา สามารถที่จะ ทำให้ตัวเองเป็นผู้นำให้ตัวเอง และคนอื่นๆได้ อย่างไม่จำเป็นต้องมีความกังวล คนส่วนใหญ่ครับ แค่นำตัวเองยังยากเลย บอกให้ไปนำตัวเองนำคนอื่น โอ้ยยากแบบยากมาก ให้นำตัวเองได้เนี่ย โคตรไม่ง่ายเลย แต่ถ้าสมมุติเราฝึกได้ เรื่องอะไรโลกก็ง่าย ผู้นำที่ต้องนำตัวเองก่อนจริงๆแล้ว เพราะว่าสุดท้ายครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้และเป็นเรื่องที่มนุษย์ทุกคนควรรู้จริงๆคือ เราไม่มีใครช่วยเราได้ตลอด และแม้จะมีใครช่วย ถ้าไม่คิดจะนำตัวเองเลย ยากลำบากแค่ไหน ศรัทธาแค่ไหนก็ไม่ช่วยอะไร ดังนิทานเรื่องหนึ่งครับ กาลครั้งนานมาแล้วครับ กาลครั้งนานมาแล้ว มีชายคนหนึ่ง เออ ซึ่งชายคนนี้เนี่ย เป็นคนที่มีศรัทธาในความดีที่ตัวเองทำมากๆ เป็นคนที่มีศรัทธาในความดีที่ตัวเองทำมากๆ เขาเชื่อมากๆว่าบุญที่เขาทำ เขาช่วยเหลือคนมาเยอะ จะทำให้เขาผ่านพ้นวิกฤตได้โดยที่เขาไม่ต้องทำอะไร วันหนึ่งเขาอาศัยอยู่ในบ้านแล้วน้ำเริ่มท่วม น้ำเริ่มท่วมเข้าชั้นหนึ่ง มีการประกาศอพยพ ส่วนเขาเชื่อว่าบุญที่เขาทำจะทำให้เขาปลอดภัยแน่นอน มีการประกาศอพยพ มีคนมาช่วย มีคนเอาถุงยังชีพมาให้ เขาก็รับถุงยังชีพเอาไว้ แต่เขาก็มั่นใจในบุญที่เขาทำว่าไม่ต้องห่วง บุญของเขาอะช่วยเขาแน่นอน ผ่านเวลาไปน้ำท่วมมิดชั้นหนึ่งขึ้นชั้นสอง เขาเริ่มมีเรือมาตามคนที่ยังค้างคาอยู่ เรือมาถามเขาว่าไปไหม เขาบอกว่าไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วง บุญช่วยเขาแน่นอน ก็มอบถุงยังชีพอะไรไป จนน้ำท่วมชั้นสอง มิดชั้นสอง บ้านเขามีสองชั้น เขานั่งบนหลังคาด้วยความสบายใจ มีคนมาช่วย เขาบอกว่าไม่ต้องห่วง เขามีบุญน่ะ บุญช่วยแน่นอน และท้ายที่สุดครับ น้ำก็ท่วมจนเขาตาย วันนี้เขาตายครับ เขาลงไปเจอยมพบาล เขาก็ถามว่าเขาทำบุญตั้งเยอะทำไมบุญไม่ช่วย ยมพบาลบอกว่า ก็ที่มันมีคนมาหาเจ้าอ่ะ สองสามครั้งเนี่ย นั่นแหละ บุญช่วยแล้ว เรื่องนี้ได้เลยครับ <laughs> เออ เรื่องนี้พวกเราทุกคนเลย ได้อะไรกันครับ น่าคิดนะ เป็นเรื่องที่น่าคิดทีเดียว เออ เราได้อะไรกันอะ บอกหน่อยได้นะ ว่าได้อะไรกันบ้างครับ อ่า ฟังกันได้บ้างพิมพ์มาได้เลยนะครับ พี่นั่งอ่านอยู่นะใช่ ฟังแล้วได้อะไรบ้าง แล้วได้อะไรบ้าง ฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้าง ฟังแล้ว ตกผลึกอะไรบ้างครับ ใช่ครับ เออ ไหนครับ ได้อะไรบ้างครับ ไหนแต่ละคนอ่ะ ฟังแล้วได้อะไรบ้าง เออ มา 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 ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนโลโคมิสีและช่วยเหลือตนเองก่อนเป็นสำคัญ คือที่ยังไม่มีสัมมาสัมพุทโธก็คือไม่ตัดสินใจจะช่วยตัวเองบ้างอะ ไม่มีความรู้สึก จริงๆสัมมาสัมพุทโธมันมีดีเทลเยอะกว่านั้นนะ มัน ถ้าถ้าสมมติเราอิงตามพุทธเจ้า แต่ถ้าสมมติเราเอาวองกลับมาวันนี้ เอาแค่ความรู้สึกว่า รู้จักเป็นที่พึ่งให้ตัวเอง ถ้าไม่รู้จักเลยอ่ะ สุดท้ายความช่วยเหลือมันอยู่ตรงหน้าเราก็พังมันพินาศด้วยตัวเราเองเหมือนกันนะ สุดท้ายเราจะเป็นคนพังทุกความช่วยเหลือที่ปรากฏต่อหน้าเราครับ เพราะว่าเราอ่ะ ไม่พึ่งพาตัวเอง นั่นคือเรื่องใหญ่เลยนะ คนส่วนใหญ่อ่ะ โทษว่าทำไมฉันไม่เห็นมีใครช่วยฉันเลย แต่หลายครั้งทีเดียวครับ มันไม่ใช่ไม่มีคนช่วย แต่คนช่วยเราตรงหน้าเรียบร้อยแล้ว แต่ติดอยู่อย่างเดียวครับ คือ ตัวเราเองเท่านั้นเอง ใช่ไหม ตัวเราเองเท่านั้นเองเลย ตัวเราเองล้วนๆเลย บ่อยครั้งทีเดียว ปัญหาใหญ่สุด ไม่เคยเลยเนาะ ที่จะไปที่ชีวิตคนอื่น มันมีแต่ ชีวิตของเราเองนั่นแหละ ที่ฉุดกระชากลากถู ให้ตัวเราเอง ไม่ไปไหน ไม่ไปไกลกว่านี้ ใช่ไหมครับ ฉะนั้น เออ หลวงพี่คิดว่า เราลองกลับมาตรองชีวิตนะ ประมาทในการใช้ชีวิตใช่ครับ เช่นวันนี้สิ่งหนึ่งที่เราต้องตระหนักดีเสมอ ในท่านธรรมะในวันนี้เลยนะ หลวงพี่คงอยากจะบอกว่า พึ่งพาตนเองให้ได้ครับ เป็นผู้นำตนเอง คือกล้าทิ้งแผนเก่าบุกเบิกเส้นทางใหม่ ด้วยเส้นทางตัวเอง กล้าชัดเจน กล้า มีพลัง แล้วกล้าจริงๆ ฉะนั้น สิ่งสำคัญ ของคนที่ จะจัดการเรื่องเหล่านี้ทั้งหมดได้ คือคนที่จะกล้า แล้วผู้นำหนักกว่านั้นคือคำว่าสัมมาสัมพุทโธคือตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองเนี่ย จริงๆแล้วคือ ด้วยพระองค์เองคือตัวเองพึ่งตัวเองได้จนจบ โดยต่อให้ไม่เหลือใครผู้นำก็ยังคงพึ่งตัวเองได้ คนหลายคนติดกับดักกับความสัมพันธ์ เราอยากได้ความสัมพันธ์ที่ดีมาเป็นที่พึ่งพา แต่จริงๆแล้วสิ่งที่เราควรพึ่งที่สุดเริ่มต้นแรกสุดเลยคือตัวเองและมั่นคงในตัวเองให้มากๆนะครับ ครับ
ครับไม่มีคำถามอะไรครับหลวงพี่ให้หมายประชาสัมพันธ์หน่อยไหมครับ
ได้ครับ
ไม่ใช่ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่พัฒน์ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ เราถ้าเกิดว่าเราฟังธรรมะดีๆแล้วรู้สึกว่าชอบแต่หลาย ๆ ครั้งเนี่ยการฟังเราก็ได้ความรู้ได้ความเข้าใจระดับหนึ่งเนาะแต่ในแง่ของการลงมือทำค่ะ ถ้าเราอยากจะมาลงเวิร์กช็อปลองฝึกที่จะเข้าถึงตัวเอง เข้าใจตัวเอง พร้อมที่จะเป็นที่พึ่งให้ตนเองได้มากขึ้นนะคะ ก็ขอเชิญเชิญพวกเราค่ะ มาเข้าร่วมหลักสูตร People and Relationship Mastery นะคะด้วยกันได้ในวันที่ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ เป็นหลักสูตรที่จะช่วยให้เราได้เข้าใจคน เข้าใจความสัมพันธ์ และสามารถบริหารความสัมพันธ์ได้ด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งนะคะ ก็สามารถมาพบกันได้นะคะ อันนี้จัดที่เขาใหญ่ค่ะ